สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ดวงดาวกันเลยนะคะ ดูที่ดาวประจำตัวท่านคือพระอังคารก่อนนะคะ ตอนนี้พระอังคารได้โคจรอยู่ที่ราศีกันย์กุมกับพระอาทิตย์กับพระพุธ ในภพเรือนคำว่าลาภะ พอเป็นลาภะเนี่ยแล้วได้มหาจักรกุมกับพระพุธที่เป็นมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตรด้วยก็ถือว่าดี ดีในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ที่ยังเก็บได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะสำหรับชาว ราศีพิจิกนะคะแต่พอวันที่3นะคะ ดาวพระอังคารจะย้ายนะคะดาวตัวตนของท่านเนี่ยจะย้ายมาที่ราศีตุล พระอังคารย้ายมาที่ราศีตุลจะได้ความหมายคำว่าเป็นประ พอเป็นประเนี่ยจะแปลว่าอ่อนแอ นะคะอ่อนแออ่อนแอตัวท่านจะอ่อนแอลงไปเป็นประ ถือว่าเบียนลัคนานะ มีทั้ง พฤหัสก็อยู่อริท่านก็เป็นประนะ ก็จะหมายถึงว่า ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนบุตตะบุตตะอริ พฤหัสราชาโชคก็จริงอยู่แต่อยู่เรือนอริ และกลุ่มกับตนุรักษ์ท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมองก็คือในเรื่องของ การลงทุนนะเพราะว่าพระอังคาร ก็ถึงกับพระราหูพระราหูอยู่บ้านพระอังคารที่มาจากเรือนคำว่าบุตตะ เป็นการลงทุนอะไรก็ตามที่ช่วงดาวย้ายใหม่ๆต้องดูดีๆนะคะต้อง ระมัดระวังเรื่องการลงทุนถ้าเลี่ยงก็น่าจะผ่านไป สัก7 วันดีกว่านะคะถ้าท่านจะทำอะไรนะในช่วงที่ดาว ย้ายใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่ได้เสถียรมั่นคงนะคะมันอาจจะมีประเด็น ปัญหาได้นะคะในเรื่องของ การทำอะไรที่มันผิดพลาดผิดเป้าจากสิ่งที่เราหวัง อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันในช่วงพระอังคารมาอยู่แบบนี้แต่นั่นแหละค่ะถึงยังไงอยู่บ้านของพระศุกร์นะพระศุกร์ก็ยังมีตัวช่วยอยู่ ส่วนช่วยพระอังคารให้เหมือนกับ ไม่ได้เพียงพล้ำแก้ไขไม่ได้ นะก็คือพระศุกร์เนี่ย เขาก็จะไปอยู่บ้านของพระอาทิตย์ซึ่งพระอาทิตย์ก็อยู่บ้านของพระพุธ เขาก็ยังทำงานส่งผล ถึงกันนะคะในแง่ของ มีคนรักอุปถัมภ์ค้ำจุน ชาวพิจิกอยู่ก็ได้เพราะพระศุกร์เป็นเจ้าเรือน ของ ภพปัตตนิภพของความรักนั่นเองนะคะก็ยังช่วย support ช่วยอะไรทำให้พระอังคารเนี่ยเวลาเจอปัญหา สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของงานนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอยู่เรือนกัมมะนั่นเองเรือนของพระอาทิตย์กัมมะลาภะอยู่นะคะก็จึง มีตัวช่วยคือพระอาทิตย์มาอยู่บ้าน ของ พระพุธที่เป็นเกษตรก็ยังช่วยต่อให้ตัวตนท่านมาอยู่ตรงเนี้ยแต่อย่าลืมว่าพระศุกร์เขาอยู่บ้านพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นดาวพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะส่งผลพระศุกร์พระศุกร์ก็ย่อมมาส่งผลพระอังคารแบบเนี้ย นะคะจึงไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่เบียนลัคนาเลยเนี่ยแบบเนี้ยมันจะแย่จนฟื้นไม่ได้จนไม่มีจุดแก้ไขในจุดเสียก็มีจุดดีนะคะจุดดีก็คือ3ดาวเนี่ยพุธอาทิตย์ศุกร์เนี่ยยังช่วยพระอังคารอยู่นะช่วยตัวตนท่านอยู่นั่นเองเวลาเจอปัญหายังไงก็มีตัวช่วย นะคะไม่ใช่หัวเดียวกระเทียมรีบ นะคะโอ้ยอ่อนแอเหลือเกินเป็นประอะไรประมาณนั้น จะต้องดูพลังงานดาวที่ส่งผลเนาะโอเคในวันที่15เนี่ยพระพุธเนี่ย ย้ายมาตรงนี้ อยู่เรือนของ พระศุกร์ แต่เป็นเรือนวินาศ นะคะวินาศพระศุกร์ กับพระพุธก็ยังโยกกัน เนี่ยอย่างนี้โยกกันนะคะเป็นคู่มิตรคู่ธาตุน้ำอยู่ นั่นแหละค่ะถึงแม้ว่านั่นแหละอาจารย์ถึงบอกว่าดวงดาวเขาก็ยังจะมี ส่วนเหมือนกับ เหมือนเรามีเพื่อนเวลาเราลำบากหรือเพื่อนลำบากมันต้องมีช่วยเหลือกันบ้างนั่นแหละค่ะแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นท่านจึงยังมีคนช่วยเหลืออยู่เวลาเจอปัญหานะคะพระพุธ ก็จะส่งผลถึงพระศุกร์พระอังคารอยู่แล้วพระพุธมาจากเรือนอะไรนะคะพระพุธมาจากเรือนคำว่ามรณะนะคะมรณะมาอยู่อรินะคะเพราะฉะนั้นอาจจะแปลว่าถ้ามองในดีนะ ท่านนำเรื่องเก่าๆงานเก่าๆสิ่งเก่าๆที่คิดว่าจะไม่ทำมาแล้วเอามาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเอามาทำใหม่ให้มันก่อเกิด ผลงานก่อเกิดรายได้อันนี้ก็เป็นความหมายหนึ่งนะ ที่มองเห็นนะที่ว่าจะสามารถเป็นไปได้นะคะ แล้วก็วันที่17พระราหูก็จะย้ายมาที่ราศีมีน บ้านของพฤหัส พระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุ พันธุไปอยู่ที่บุตตะนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่คอนโด หลังใหม่รถคันใหม่นั้นก็ได้ในความหมายดีก็มีอยู่นะคะ เป็นบ้านของดาวพฤหัสถึงแม้ว่าพระหัสจะตกอรินะจริงๆพระราหูมาอยู่ตรงนี้เป็นบ้านของพระหัส ก็ยังเหมือนกับยังไงซะอาจารย์เขามองพระหัสราชาโชคยังมีส่วนที่จะ ทำให้พระราหูดีขึ้นได้พระราหูอาจจะบุมบามตัดสินใจอะไรที่แบบ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังแต่พอมาอยู่บ้านพระฤหัสยังไงพระราหูก็จะ เหมือนกับยับยั้งชั่งใจหลายๆเรื่องที่จะทำว่ามันดีไม่ดีมีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นชาวพิจิกก็ต้องคิดมากขึ้นอยู่ดีเพราะในมุมนี้เขาเรียกว่าตีโกนหน้าลัคนา นะพระราหูตีโกนหน้าลัคนาท่านน่ะ แล้วท่านดาวพระอังคารกับพระราหูก็เป็นคู่ธาตุลมกัน อาจารย์จึงมองว่าพอพระราหูย้ายมาทำให้พิจิกดีขึ้นด้วยซ้ำดีขึ้นนะคะ แล้วก็พระเสาร์ก็ยังอยู่บ้านของพระราหูสหชาพันธุ เพื่อนฝูงก็เกื้อกูลกันมากขึ้น ถ้าอยู่เรือนอลีก็ยังไม่ค่อยจะสนใจมองเฉยๆยังไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยแต่พออย่างเงี้ยเพื่อนจะเข้ามาช่วย ญาติพี่น้องเข้ามาช่วยกันมากขึ้นช่วยท่านมากขึ้นหรือต่างคนต่างช่วยกัน support ซึ่งกันและกัน ก็แปลความหมายแบบนั้นได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยก็คือดาว พระศุกร์เนี่ย นะดาวพระศุกร์มา อยู่ที่เรือนคำว่ากัมมะก็ยังมั่นคงต่อกันนะคะไม่ว่าจะเล็งอยู่กับพระเสาร์ก็ตาม นะคะก็ไม่ได้แปลว่าจะเลิกกันยังมั่นคงยังมีปัญหาอะไรยังช่วยกันตลอดนั่นแหละค่ะ ต่อไปวันที่18ค่ะพระอาทิตย์เนี่ยย้าย มาที่บ้าน ราศีตุล บ้านของพระศุกร์ก็ โยกกับพระศุกร์ นะคะก็ยังเป็นคู่สมพลแล้วก็เป็นการแลกบ้านแลกเรือนกันเป็นตำแหน่งเกษตร ยิ่งมีพลังงานช่วยกันมากขึ้นเลย แล้วพระอาทิตย์ก็เป็นดาวการงานด้วยงานก็จะต้องปังก็ต้องเด่นมากขึ้น นะคะงานอะไรที่ คิดว่ามันหลุดมือไปแล้วเนี่ยมรณะหลุดมือไปแล้วมรณะวินาศอ้าวเนี่ยเอากลับมาทำใหม่ ดีซะอีกค่ะ เหมือนกับหนังภาพยนตร์หนังเก่าๆเอามาฉายใหม่อย่างนั้นแหละค่ะ ฉายเท่าไหร่คนก็ไม่เบื่อคนก็ยังดูได้อะแบบนั้นแหละค่ะท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เอาสิ่งเก่าๆมาปรับปรุงใหม่แต่งโน่นแต่งนี่มันหน่อยแล้ว เอามาทำการค้าใหม่ก็รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้ท่านเพราะกระดุมพระไปอยู่เรือนคำว่าอริ แล้วดาวอริมาอยู่วินาศนั่นแหละเป็นการเปลี่ยนแบบนั้นเป็นการพลิกตามสถานการณ์ตาม ความหมายของดวงดาวเพราะว่าพระศุกร์โยกอยู่บ้านของพระศุกร์ พระศุกร์ อยู่บ้านพระอาทิตย์นะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ เราควรที่จะนำมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ว่า เราจะทำกับมันยังไงในแง่ของ ภพและดวงดาวที่จะให้คุณกับ เจ้าชะตานะคะอาจารย์จะมองประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ